สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง liquidity ที่เป็น equal low หรือว่า equal high กันนะครับ ซึ่งจะเป็นการพูดในแบบฉบับเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้คำศัพท์ยุ่งยากอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นไปให้คนที่ฟังผมณตอนนี้เข้าใจกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Eightcap เนาะ ถ้าใครอยากจะเทรดทองคำโดยที่มีspread เฉลี่ยเพียงแค่ 12 จุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเทรดได้แล้วนะครับที่ Eightcap เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเทรดข่าวนะครับ โดยที่ไม่โดน leverage ไม่โดนปฏิเสธออเดอร์นะครับ ก็สามารถเทรดได้ที่ Eightcap เช่นกันเนาะ อีกทั้งเขายังมีsupport นะครับที่เป็นคนไทยแล้วก็คนลาวเลย ตรงนี้เนี่ยผมจะขึ้นเป็น QR code เอาไว้ให้เนาะ ถ้าใครอยากจะติดต่อ support นะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปหาดูได้นะครับที่รายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างใต้ description นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีลิงก์ลิงก์หนึ่งนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรากลับมาที่เนื้อเรื่องหลักของเรานะครับ เรื่องของสปอนเซอร์จบไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Eightcap อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เนื้อหาหลักของเรานะครับ นั่นก็คือ liquidity ที่เป็น equal low หรือว่า equal high นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัวนั่นก็คือสภาพคล่องนั่นเอง ให้ทุกคนจินตนาการนะครับว่าลักษณะของ liquidity นะครับเกิดมาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ฝั่งซ้ายนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานี้ที่ผมเอาสี่เหลี่ยมมาครอบนี้นะครับ นั่นคือ liquidity ครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเชื้อเพลิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน หรือว่าถ้าใครเนี่ยใช้เชื้อเพลิงนะครับ ไม่ใช่เชื้อเฟิง เป็นไฟฟ้านะครับ ก็อาจจะใช้คำว่าไฟฟ้าก็ได้ เราจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะครับ น้ำมันไฟฟ้าถ่านหินอะไรก็แล้วแต่นะครับ สรุปสั้นๆก็คือมันเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงตรงนี้นะครับทำหน้าที่พาออเดอร์เราไปถึง TP ได้เร็วขึ้นนะครับ หรือว่าพาให้กราฟเนี่ยวิ่งมาถึงจุดการเข้าออเดอร์เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น sell limit หรือว่า buy limit ได้เร็วขึ้นเช่นกันเนาะโอเค หน้าที่ของมันทุกคนจำเอาไว้นะ ก็คือมันเป็นเชื้อเพลิงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ เราจะมาขยายความกันว่า หลังจากที่เรารู้แล้วว่า liquidity มีหน้าที่เป็นแค่เชื้อเพลิงให้เรานะครับ แล้วไอ้ที่ผมว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรทั้งหมดนี้เลยมันคืออะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ equal low equal high นี้นะครับ มันคือเชื้อเพลิงอันหนึงนะครับที่มีลักษณะ pattern นะครับคล้ายๆกัน นั่นก็คือตัว W หรือว่าตัว M กลับหัวนะครับ ซึ่ง ถ้าใครเนี่ยอยากจะไม่ใช่นะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะจำแบบไหนก็ได้นะครับ ท่านอยากจะจำ equal low กับ equal high แบบนี้เป็น double top หรือว่า double bottom ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าลักษณะของมันจริงๆแล้วนะครับ ก็คือการที่กราฟเนี่ยมีจุดต่ำสุดที่เท่ากันนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดที่เท่ากันแบบนี้นะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะนำกราฟจริงมาโชว์ให้ดูในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับมันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจุดต่ำสุดที่เท่ากันนะครับ เราจะเรียกว่า equal low หรือว่า low ที่เท่ากัน ถ้าเป็นจุดสูงสุดที่เท่ากันนะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น equal high นะครับ บางทีเนี่ยจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะครับ มันไม่ได้เท่ากันแบบ 100%แบบองศาตรงกันเป๊ะนะครับ บางทีมันอาจจะโผล่มาแบบนี้นะครับ หรือว่าบางทีมันอาจจะโผล่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็นับว่าเป็น equal low equal high อะไรประมาณนี้เหมือนกันเนาะ มันไม่ต้องตรงกันขนาดแบบองศาเป็น 90 องศาเป๊ะ เป็น 180 องศาเป๊ะอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นเนาะ ก็ให้จำลักษณะคร่าวๆของมันไว้ว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยนะครับ ผมจะตอบไว้ก่อนเลยว่า แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไปใช้ตอนไหนได้บ้างนะครับ มันใช้ตอนไหนก็ได้ฮะ มันจะเกิดทุกตอนเลยครับที่ท่านเทรดอยู่ อาจจะไม่ ระบุช่วงเวลานะครับ แต่ว่าส่วนมากนะจะมีpattern แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น up trend แบบที่ผมว่าตรงนี้นะครับ กราฟเดินทางมาด้วยเทรนขาขึ้นนะครับ เราก็ยังมีสิทธิ์เจอ pattern นี้นะครับ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็น equal high ก็ได้นะครับอ่ะ อันนี้นะครับก็นับว่าเป็น equal high เช่นกันนะครับ หรือว่า high ที่เท่ากันนั่นเอง ซึ่ง ถ้าเป็นในส่วนของ downtrend นะครับ เราก็จะ ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น equal low หรือว่า equal high เช่นกันเนาะ ซึ่งสรุปแล้วนะครับคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้ก็คือไอ chart pattern ตรงนี้นะครับ เราอาจจะไม่เรียกว่าเป็น chart pattern ก็ได้นะครับไอ liquidity ตรงนี้เนี่ยที่ผมนำมาแชร์เนี่ย มันจะใช้ได้นะครับ ไม่ว่าเทรน จะเป็นเทรนอะไรนะครับ มันจะมีการเกิด chart pattern หรือว่าเกิด equal low equal high อยู่สม่ำเสมอเลยนะครับ ตรงนี้ก็นำไปปรับใช้กันได้เนาะ ซึ่งโอเค ตรงนี้นะครับจบไปแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมา recap order ให้ดูด้วยนะครับ พร้อมทั้งดูว่าลักษณะการที่เรานำไปใช้หน้างานเนี่ย เราจะนำไปใช้เดี่ยวๆเนี่ย win rate มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้คู่กับ SMC หรือว่าใช้คู่กับ ICT หรือว่าใช้คู่กับ Order Block อะไรแบบเนี้ย มันจะเพิ่ม win rate ของเราได้อย่างมีนัยสำคัญเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูกราฟหน้างานจริงกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่าหน้างานจริงของ equal low equal high เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ setup นี้นะครับ กราฟชุดนี้เป็นกราฟของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเป็นวันที่ 5 นะครับ วันอัดเป็นวันที่ 6 ซึ่ง ลักษณะตรงนี้นะครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับถ้าเรามองภาพใหญ่ตรงนี้นะครับนับเป็น equal low นะครับซึ่ง สังเกตเห็นไหมครับว่ามันเนี่ยไม่ได้ตรงกัน 100% นะครับมันไม่ได้แบบ fix เอาไว้ว่าเป็นแนวระนาบ 90 องศาหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะอีกอย่างนิดนึงนะครับถ้าใครจะวาดเส้นเนี่ยเราก็สามารถวาดยังไงก็ได้ให้เราเข้าใจนะครับแต่รู้ไว้ก่อนเลยว่า low เนี่ย มันคือ low ที่เท่ากันนะครับหรือว่ามันคือ equal low นะครับหลังจากที่เราหามันเจอแล้วนะครับเราก็สามารถ ใช้มันนะครับเพื่อเข้าออเดอร์ได้นะครับแต่เราจะไม่เข้าออเดอร์โดยที่มีแค่ equal low หรือว่า equal high นะครับตรงนี้เราอาจจะนำระบบอื่นมาจับนะครับอย่างเช่น SMC นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าดู SMC นะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับมองยังไงก็ตามแต่นะครับมันจะเท่ากับ up trend หรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไม่ sell นะครับเราจะ buy เท่านั้นนะครับซึ่ง หลักการของ SMC เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่าอาจจะต้องใช้ในส่วนของการ BOS นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างการ recap order นี้นะครับก็คือใช้ในส่วนของ BOS นะครับ break of structure แล้วก็นะครับ ใช้ Fibonacci มาเพื่อคัดโซนอันนี้เป็น SMC ปกติเลยใช่ไหมและทีนี้เราก็จะไปหา liquidity ต่อกันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย เรารู้ liquidity อยู่แล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ liquidity ที่เราสอนก็คือ equal low หรือว่า equal high นะครับจริงๆลักษณะของการใช้ก็คือจุดต่ำสุดที่เท่ากันแล้วก็จุดสูงสุดที่เท่ากันแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรยากแล้วก็ซับซ้อนไปมากกว่านี้นะครับลักษณะการใช้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเห็นมันแล้วนะครับแบบอ่ะตรงนี้นะครับกราฟมันเฉลยให้แล้วว่ามันลงมารับ demand ตรงนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างนะครับว่าเรามองไม่เห็นมันอ่ะแบบนี้นะครับอย่างแรกที่เราเจอก็คือเราเจอ equal low แล้วนะครับหรือว่า low ที่เท่ากันแต่เรายังไม่เห็นเฉลยนะเราจินตนาการก่อนว่าเฉลยเมื่อกี้เนี่ยบือๆไปก่อนนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือเราเจอ equal low แล้วนะครับแล้วโซนเข้าของเรานะครับอยู่ที่ด้านล่างพอดีนะครับด้านล่างอาจจะเป็น FVG ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าใครเรียน FVG แล้วก็ใช้อย่างถนัดแล้วก็ใช้ได้คมมากเนี่ยก็จะเล่นโซน FVG ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า 1 ถ้าเป็น SMC เนี่ยจะเลือกโซน Discount Premium นะครับหรือว่าโซนราคาถูก2นะครับถ้าเป็น SMC ก็ต้องใช้โซนที่ก่อให้เกิดการ BOS หรือว่าก่อให้เกิดการ change นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง checklist นะครับอยู่ในช่วงที่กราฟเนี่ยส่งขึ้นไป BOS นะครับแล้วก็ไม่สวนเทรนด้วยนะครับเป็น uptrend นะครับตามด้านซ้ายล่างเลยที่ผมวาดมาเนาะ แล้วสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ liquidity ถามว่าพี่ครับเราเทรดแบบไม่มี liquidity ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับเราจะเทรดได้โดยที่ไม่มี equal low หรือว่า equal high ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าไม่มี liquidity ได้เลยเหมือนกันนะครับแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งแนะนำให้หาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น equal low equal high หรือว่า liquidity อันก่อนๆที่ผมเคยแชร์ไปในช่องนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้หาว่า Liquidity มันอยู่ที่ไหนนะครับ เราเสี่ยงมาก ๆ ที่จะเป็น liquidity ซะเองนะครับ หรือว่าเป็นสภาพคล่องซะเองใช่ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วถูกปะแต่ว่าเราจะมาโฟกัสนะครับวิธีการใช้อะถ้าสมมุติเราใช้เดี่ยวๆเนี่ย win rate มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ วันนี้ผมเลยจะเอาออเดอร์นี้นะครับมา recap ให้เป็นออเดอร์ที่ผมไปเห็นมาเมื่อคืนจาก story ท่านอื่นนะครับ ก็เลยเอามา recap ให้ดูเนาะเป็น SMC เหมือนกัน ทีนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำนะครับเขาก็ไล่ SMC แบบนี้เลยฮะ แล้วเขาก็ดูนะครับว่า checklist มันครบไหม แต่ว่าจุดเข้าของผมเนี่ย ปกติแล้วผมจะไปเข้าที่ order block ใช่ไหม ซึ่ง order block นะครับ นั่นก็คือตรงนี้ที่อยู่ด้านล่างโซน liquidity นะครับ ถ้าสมมุติเป็น equal low นะครับ เป็น low ที่เท่ากันแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็คือเราจะรอให้มันกวาดนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ demand หรือว่า order block นั่นเองใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมตินะครับเป็นส่วนของ equal high นะครับ เป็น high ที่เท่ากันนะสมมติแบบนี้ใช่ไหม เป็น high ที่เท่ากันนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ equal high มันจะมีลักษณะที่เอียงๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยจำเอาไว้นะครับว่าลักษณะของ equal low กับ equal high ไม่ได้ตรงกัน 100%นะครับ ไม่ได้องศาตรงกันเป๊ะๆแบบนั้นเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปเข้าที่ supply แทนนะครับ ถ้าเป็น equal high นะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็น equal low นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็จะเข้าที่ demand แทนอ่ะแต่ว่าถามว่าเราไปรอเข้าออเดอร์ที่โซนบนได้ไหมได้ครับ แต่ว่าจะเป็นการสวนเทรนด์เพราะว่าเทรนด์หลักเนี่ยคือ up trend ใช่ไหม ทีนี้นะครับ เราก็แค่นะครับ pending order ได้นะครับ ถ้า checklist มันครบเนี่ย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า equal low ตรงนี้นะครับ มีหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ หรือว่ามันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนทำลายโดนกวาดในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ pending order ไว้ได้เลยนะครับ เหมือนที่ผมวาดไอ้แท่งสูงๆตรงนี้นะครับอ่ะหรือว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะครับ position ตรงนี้นะครับ ที่ผมวาดขึ้นมานะครับ เนื่องจาก checklist มันครบแล้ว เดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกทีนึงสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่า เราเอา equal low ไปใช้ยังไง แล้วก็มันต้องใช้ควบคู่กับอะไรนะครับ ลักษณะนี้ผมนำ equal low นะครับ แล้วก็ equal high เนี่ยไปใช้ในการเทรดคู่กับ SMC นะครับ ซึ่ง SMC ที่เราเทรดนะครับ อย่างแรกเราดูเทรนนะครับ แล้วก็เราก็เอา SMC มาจับปกติเลยนะครับ โดยที่ไม่สวนเทรนก็คือ checklist ตรงนี้นะครับ ให้เราหา equal low equal high ก่อนก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเรียน หรือว่าเราเพิ่งศึกษาคลิปนี้เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับ liquidity นะครับ หลังจากที่เราเจอมาแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอ liquidity แล้วเนี่ย เราก็จะลดโอกาสที่เราจะเป็น liquidity ซะเองได้นะครับ ตรงนี้หลังจากที่เราเจอแล้วเราก็เอา checklist อื่นมาเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูว่าโซนอยู่ในราคาถูกหรือเปล่า แล้วก็โซนเนี้ยก่อให้เกิดการ BOS หรือว่า change of character หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่า checklist มันครบทุกอย่างอย่างเคสนี้นะครับ มีทั้ง BOS แล้วก็โซนเนี่ยอยู่ในโซนราคาถูกนะครับ ซึ่งไอโซนตรงนี้เนี่ยมาจากการที่มันส่งขึ้นไป BOS ด้วยนะ แล้วก็มันมี liquidity ก่อนโซนนะครับที่เป็น equal low อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น checklist ตรงนี้ครบเราก็สามารถ pending order ได้เช่นกันเลยเนาะ ถ้าใครเนี่ยเจอ setup แบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูก็ได้เนาะ แต่ว่าแน่นอนครับว่าผมเชื่อว่ากราฟเนี่ยมันจะวิ่งคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันจะแหกบ้างบางทีนะครับ หรือมันจะ SL เพราะตลาดนี้ไม่มีอะไร 100%นะครับ เราดูไว้เป็นวิธีคิดว่า เอ้ยทำไมคนที่ผมเจอเมื่อคืนเนี่ย ขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ว่าเป็นใครเขาเข้าออเดอร์นี้มาพอดี ผมก็เลื่อนๆ story ไปเจอเนาะเป็น SMC เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นนะครับว่า เอ้ยเขาเข้าออเดอร์เนี่ยเขาเข้าเพราะอะไรนะครับ ซึ่งก็วันนี้นำมา recap ให้ทุกคนดูแล้วเนาะ ทีนี้หลังจากที่เรา pending order เนี่ย ก็แค่รอนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเจอ liquidity เนี่ย มีสิทธิ์สูงมากที่มันจะลงมากวาดนะครับ อ่ะ ลักษณะนี้หลังจากที่มันกวาดแล้วนะครับ โซนนี้ก็คือโดนกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ออเดอร์ทันทีนะครับ หรือว่าอีกนัยหนึ่งตรงนี้มันกวาด liquidity มันก็จะกลายเป็น liquidity sweep นะครับหรือว่าการเคลียร์ liquidity นั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเป็นผมเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมันมากถูกไหมยกเว้นว่าท่านจะไปเทรด ICT นะครับ ท่านก็จะเจอว่า เอ้ย พอมัน sweep เนี่ยเราก็หา confirm เข้าใช่ไหม แต่ถ้าสมมติท่านเทรด SMC นะครับ ท่านก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรแล้วฮะ เพราะว่าท่านได้ออเดอร์มาตั้งแต่ demand นะครับ หรือว่า FVG ตรงนี้นั่นเองเนาะ ถ้าสมมุติท่านไปเทรด ICT เนี่ย ท่านต้องรอให้มันเคลียร์ equal low ก่อนนะครับ อันนี้เรามาพูดในมุมมองของ ICT นะครับ ท่านต้องรอให้มันเคลียร์ liquidity ในที่นี้เรามาแชร์เรื่อง equal low equal high ใช่ไหม หลังจากที่มันเคลียร์แล้วนะครับ คือลงมากวาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่ ICT ทำนะครับ ก็แค่รอนะครับ ให้กราฟเนี่ย ขึ้นมานะครับ โดน MSS นะครับ ให้ขึ้นมาเสียโครงสร้างนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เราต้องเพิ่ม key ให้มันด้วยนะครับ key ของจุดนี้ก็คือ FVG ด้านล่างนะครับ เป็น key คือ FVG นะครับ หลังจากที่มัน sweep แล้วนะครับ ลงมาโดน key นะครับ แล้วก็ sweep ด้วยเนี่ย เราก็แค่รอนะครับ ให้กราฟเนี่ยมันเกิดการ MSS หรือว่าการเสียโครงสร้างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของ ICT เนาะ หลังจากที่มันเสียโครงสร้างแล้วนะครับ เราก็แค่หาออเดอร์เข้านะครับ หรือว่าหาโมเดลเข้าก็ได้นะครับตรงนี้ก็เอาเข้าโดยการใช้ FVG นะครับ ก็ pending ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ SL เผื่อลงมาหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ TP ที่ swing high ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น ICT เนี่ยอาจจะได้ออเดอร์ช้ากว่าเรานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ RR เฉลี่ยใกล้เคียงกันเนาะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเทรดได้ RR มากกว่าผม ก็ตามแต่นะครับนำไปปรับใช้กันดูได้เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ2ออเดอร์นะครับ ออเดอร์แรกก็จะเป็นของ SMC นะครับที่นำมาปรับใช้ก็คือ ถ้าเป็นลักษณะของ SMC Equal Low หรือว่า Equal High เนี่ยจะต้องอยู่ก่อนโซนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นส่วนของ ICT นะครับ เราเห็น Equal Low หรือว่า Equal High เนี่ยเราสามารถใช้เป็นตัว TP นะครับ หรือใช้เป็น Key Level ได้นะครับ ในการรอให้มันไปกวาดก่อน แล้วก็ค่อยหาจุดกลับตัวในการเข้าอะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยนะครับ ให้มันวิ่งไปถึง TP เนาะ อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ออเดอร์นี้ก็เก็บกำไรกันไปนะครับ ไอ้ตรง ICT เนี่ยผมไม่ได้เข้าเนาะ แล้วก็ไอ้จริงๆ setup เนี้ยผมไม่ได้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ผมไปเอา recap ของท่านหนึ่งมาที่ผมรู้จักนะครับเขาเทรด SMC เหมือนกันมา recap ให้ทุกคนดู แล้วก็มาแชร์ความรู้เรื่อง Equal Low Equal High ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ อะไรที่ผมตอบได้ก็จะตอบให้เนาะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับ มันจะมีคอมเมนต์อยู่ให้ทุกคนคอมเมนต์เอาไว้นะครับ หรือว่าจะเข้ามานะครับที่ Discord Community เนาะก็จะมีทางทีมงานผมนะครับ แล้วก็ตัวผมเองจะช่วยกันตอบคำถามให้ทุกคนเนาะว่าเฮ้ยไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับไอ้ Discord ตรงนี้เนี่ยเราทำฟรีนะครับ แล้วก็มันมีไฟล์ ICT แจกด้วยก็สามารถไปรับได้นะครับ อยากรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงก็ลองกดเข้าไปดูเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ Equal Low แล้วก็ Equal High นะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างของ Equal Low อย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดู Equal High แบบรวดเร็วนะครับอ่ะอันนี้คือ Equal Low ถูกไหมฮะที่อยู่ก่อนโซน Key Level นะครับ หรือว่าก่อนโซน FVG ของเรานั่นเอง ซึ่งเป็น checklist ปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติมันเป็น Equal High นะครับ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ อ่ะ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแค่กลับฝั่งกันฮะ อันนี้ก็คือเป็น SMC เหมือนเดิมนะครับ ผมกลับกราฟนะครับ โดยกด Alternate I นะครับ อ่ะ Equal High นะครับ มันก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นจุดสูงสุดเท่ากันอยู่ด้านบนแบบนี้ เรียกว่า equal low เอ้ย equal high นะครับ ขออภัย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นจุดต่ำสุดอยู่เท่ากันแบบนี้นะครับจำไว้ว่ามันไม่ได้เท่ากันแบบ 100%นะครับ อาจจะมีเอียงๆบ้างเล็กน้อย หรือเอียงๆทะลุแบบนี้บ้างเล็กน้อยเนาะ ก็นับว่าเป็น equal low เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้เอียงมาก ถ้าสมมติว่าเอียงมากแบบเคสนี้นะครับ แบบเคสนี้เนี่ย เคสนี้เนี่ยไม่นับว่าเป็น equal low นะครับ เคสนี้เนี่ยนับว่าเป็น trend line นะครับนะแบบนี้เนาะ แค่นั้นเองครับทุกคน มันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่เนาะ ใช่ไหม ก็ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูคลิปนี้วนซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากครับ ถ้าใครยังไม่ได้ออเดอร์ ขอให้ได้ออเดอร์แล้วก็ TP กันทุกคนเลยนะครับ ส่วนใครที่ได้ออเดอร์แล้วก็ขอให้ TP กันทุกท่านเลยนะครับ ผมขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ Have a good trading day นะครับผม สวัสดีครับ